สวัสดีครับพบกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมวันนี้ นอกสถานที่เนาะ พอดีเอ้าไปใส่วะ ขออภัยครับผม <laughs> พอดีของหล่น อันนี้ มาแกะกล่องเนาะพอดีกล่องผมแกะแล้วผมทำคลิปแล้วพอดี <laughs> มันผิดพลาดหน่อยนึงเนาะครับผมอันนี้ทำแก้ใหม่อันนี้ผมแกะแล้วเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญปู่เจ้าสมิงพรายเนาะครับผมอันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งไว้เนาะครับผมสั่ง ผมไว้นี่ครับต้องส่งไปต่างประเทศเนาะครับผมสวยๆครับพร้อมกล่องนะครับผม เนาะ ราคาก็อยู่สี่กว่าครับผม เนาะปีนี้เป็นปีเสือเนาะพก อันนี้ไว้ก็ดีนะครับปู่เจ้าสมิงพรายเนาะครับผมสำหรับหนุนดวงคำดวงชะตาเกี่ยวกับพระเวทพระมนต์นี่ท่านก็เก่งเรื่องพระเวทพระมนต์ไอเรื่องเวทมนต์เรื่อง ปลุกเสกเลขยันต์นะครับผมเนาะ ครับเป็น บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมเนาะ หลวงพ่อชไหนท่านก็พกติดตัวไว้ครับรุ่นนี้ นะครับผมเนาะขนาดหลวงพ่อก็ยังพกนะครับผมอันดับแรกน้องก็กลับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะครับผมกดกระดิ่ง น้องด้วยเนาะครับผมสำหรับ ใครที่ ติดตามใหม่เป็นสมาชิกใหม่ พี่ๆท่านไหนที่ เป็นสมาชิกเก่าก็ กราบขอบพระคุณเนาะครับผมที่กดติดตามกด เป็นกำลังใจให้น้องเนาะครับผมแล้วเป็นลูกค้าน้องเนาะทุกๆคนเนาะทุกๆท่านเนาะครับผมมา เราจะมาชมกันเนาะครับผม เนาะ แล้วกราบกราบขอบพระคุณ พี่นุกับพี่เก๋นะครับผมโอ้เนื้อเงินสวยๆพี่นุกับพี่เก๋เนาะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ ผมก็กราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผมเนาะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อุดหนุนผมก็ผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมเนาะ เนาะกับกดติดตามเนาะครับผมนะเรามาชมเหรียญอันนี้ก็นอกสถานที่หน่อยนึงเนาะครับผม ก็สถานที่ไม่พร้อมเนาะครับผมสวยๆครับ นี่ครับจมูกจมูกไม่เขาเรียกว่าไม่ ไม่สึกนะครับผม เต็มร้อยนะครับผมเนาะโอ้ลงยาแดง เนาะครับผม ลงยาแดงตอนนี้ก็สี่กว่าไปแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> สี่กว่าไปแล้วอันนี้ผมส่งไต้หวันครับผม เตรียมส่งไต้หวัน นี่ครับเตรียมส่งไต้หวันพอดีมารอตรวจ ไอ้ไม่รอตรวจรอ ฉีดฉีดยาฉีดวัคซีนนะครับผม <laughs> เข็มสองเข็มสองเนาะ วันนี้เขานัดวันนี้นะครับผมก็เลยรับของของมาส่งอันนี้ตอกโค้ดครับผม ตอกหมายเลขอยู่ไหนเนาะโอ้นี่นี่นี่หมายเลข หนึ่งแปดแปดครับผมโอ้เลขก็สวยครับผมเนาะ ครับพอดีไต้หวันเขาสั่งไว้เนื้อเงินสองเหรียญนะครับผมนี่ครับ ลูกค้าผมแต่เก่าแต่ก่อนครับผมลูกค้าผมได้สองสามปีแล้วครับท่านนี้เนาะครับผมเนาะ เสื้อขาดสวยๆครับผมเนาะ เป็น ข้างหลังก็จะเป็นเสือ ตัวที่ สามหรือตัวที่สี่เนี่ยผมจำไม่ได้เนาะครับผมถ้าใครมีความรู้ก็ ไอ้คอมเมนต์ด้านล่างได้เนาะครับผมต้องกราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผมอันนี้จะเป็นเสือไอ้หางงอนะครับหัวขาดหางงอเนาะจะเป็นเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเนาะครับผมเนาะเป็นเสือสามารถใช้ค้าขายหนุนดวงก็ได้ครับผมใครที่เกิดปีชงเนาะครับผมเนาะ ใครที่เกิดปีชงเนาะใช้ค้าขายใช้ เกี่ยวกับด้าน เมตตาก็ได้หรือ คงกระพันก็ได้เนาะครับผมเนาะ คงกระพันชาตรี หรือว่าใครที่สัก ยันสักอะไรเนาะครับผมถ้าว่าจะไปเสริมบารมีก็ได้ครับผมสำหรับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผมสำหรับที่ใครอยากจะใช้นะครับผมผมก็แนะนำแบบนี้ก็จบนะครับได้ทั้งเสือหัวขาดได้ทั้ง บรมครูนะครับผมเนาะเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งของ หลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะที่ท่านได้ เขาเรียกว่าอะไรท่านได้ไอ ท่านเคารพนับถือนะครับผมอันนี้ มันก็ไม่ไม่นี่หน่อยนึงเนาะเดี๋ยวถ้าใคร ทักไลน์มาก็ได้ครับผมถ้าใครอยากได้คาถาเนาะไปบูชาเนาะครับผมเนาะหรือว่าเราไปเสริม เอาไปห้อยไปเสริมกับวัตถุมงคลเราก็ได้เนาะครับผมเนาะคาถาก็มีผมมีให้เนาะครับผมคาถาเนาะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาก็ได้เนาะครับผมหรือว่างๆเดี๋ยวผมจะเอาใส่ใต้คอมเมนต์ใต้ไอ้คลิปก็ได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้มันก็ไม่สะดวกสถานที่นะ <laughs> ก็ชมไปสวยๆแบบนี้ก่อนเนาะครับผมเนาะเอาไปเสริมดวงเสริมไอ้เสริมวัตถุมงคลเราให้มันแรงให้มันแกร่งขึ้นก็ได้ครับผมให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรให้เสริมพลังงานเนาะให้สูงขึ้นอีกก็ได้ครับผมถึงสูงแล้วก็ให้สูงเป็นสองเท่าก็ได้ครับผมนี่ครับแรง มีพี่ทหารท่านหนึ่งเขา ว่าเขาจับพลัง ได้เนาะเขาเป็นทหารเนาะครับผมเขาพกเขา บูชาผมไปเขาก็บอกโอ้แรงแรงแรง เขาได้อันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะครับส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะ ก็แล้วแต่ใครจะพิจารณาแต่สำหรับผมก็ สุดยอดเหมือนกันครับของหลวงพ่อเนาะ <laughs> สุดยอดอีกรุ่นหนึ่งนี่ครับ โอ้เหรียญเงินสวยๆเงาแวบครับผม สะท้อนแสงครับผม มันจะออกเหลืองๆหน่อยนึงเนาะแต่ว่าอันนี้มันไม่เหลืองนะครับผมเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมนี่ครับสวยๆตอนนี้ก็ราคาไปเกือบครึ่งเงินแล้วเนาะครับผมเนาะ ราคาก็ไปสูงแล้วครับเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีเสือเนาะพกพญานาคพกเสือพกเขาเรียกว่าอะไรพกเขาเรียกว่าอะไรเป็นปีของ ของอะไรพก ไอ ท้าวเวสสุวรรณเนาะใช่ไหมเนาะที่เป็นยักษ์เนาะนะครับ พกแบบนี้จะเป็นคำดวงหนุนดวงนะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครซวยก็ซวยสองเท่าถ้าใครดีก็ดีสองเท่าครับในปีนี้เนาะครับผมเนาะก็พกเสริมดวงกันดวงกันเนาะเผื่อใครปีชงปีอะไรก็แก้ได้ครับผมเหรียญนี้เนาะครับผม ท้าวเวสสุวรรณก็เอาไปคู่กันกับท้าวเวสสุวรรณก็ยิ่งดีครับผมเนาะ เดี๋ยวท้าวเวสสุวรรณนี่ของหลวงพ่อไฉนจะไม่มีแต่ว่าจะเป็นสองสอพยัคฆ์นะครับผมเนื้อทองแดงก็ยังใกล้ๆพันครับผม <laughs> ก็ ถือว่าถ้าว่าราคาสูงก็สูงพอสมควรเนาะครับผม ก็ใกล้ๆพันเนาะแต่ยังไม่เกินพันเนาะทองแดงเนาะครับผมท้าวเวสสุวรรณถ้าใครสนใจก็ทักมาถามได้เนาะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คให้เนาะครับผมว่ามีของหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะสำหรับผมเอามาสองอันก็หมดไปแล้วเนาะครับผมเนาะ เนาะ สุดท้ายนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเหรียญไหนชอบอันไหนก็ลองโทรมาส่วนมากจะไปไวๆดอก <laughs> ผมพระเลือกคนเนาะครับผมส่วนมากผมมาปุ๊บเอามาโชว์ปุ๊บลงคลิปปุ๊บนี่ จะไปแบบ ปุ๊บปั๊บเลยเอาลงตอนเช้าตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยลงบางทีลงสี่ห้าทุ่มเงี้ยตอนเช้ามีคนทักมาแล้วครับผมเนาะ ก็ <laughs> ไปไวบ้างครับบางทีก็ ก็แล้วแต่คนชอบครับผมเนาะก็ลองทักทักมาเนาะครับผมเนาะลองทักมาถามก่อนเนาะครับผมถ้าชอบอันไหนหรืออยากได้อันไหนก็ ทักมาคุยกันได้ครับผมสุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณครับเนาะฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผม